แผ่นฟ้าจ๋าวันนี้ฉันร้องไห้ ขอเธอจงปล่อย สายฝนให้ร่วงโรย ฉันจะพรางน้ำตา เธอจากไป ไม่คืนมา ไปลับตา หนอคนใจร้าย ไม่คืนกลับ บ่อน้ำตามันล้น เกินควบคุมได้ หลั่งไหล นองน้ำตา มันเจ็บลึกลึก เสียใจสุดเววา สะเทือนในใจออกมา สะอึกสะอื้น เป็นเสียงร้องไห้ ขอเสียงคำรามจากฟ้า จงช่วยกลบ เสียงฉันผู้อ่อนแอ ตกลงมาเถิดฝน ฟ้าจ๋าจงโหมกระหน่ำ ฉันจะร้องไห้ ท่ามกลางสายฝน ฟ้าคงสงสาร ตกลงมา ฟ้าปลอบโยนคนอ่อนแอ ฉันซึ้งใจ โอ้ ตกลงมา ฟ้าปลอบโยนคนอ่อนแอ